ครับสวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ทุ่งนานะครับ มาดูเขา นะครับ หาอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาหาอะไรกันนะครับ เห็นตั้งนานแล้วครับ ผมก็สงสัย นะครับ ว่าหาอะไรกันนะครับ
หยังเขียด
ครับ อันนี้หาอะไรครับเนี่ย
เนี่ยพวกอีแม่หาผักขม
ผักขม
หาผักโขม
เออ
มันโอ้โหนะฮะ หาผักขมนะครับ
อืม
ผักขม
ผักขม
อ๋อนี่
เออ
โอ้โหมันเยอะจริงๆนะ
เออ
ถึงว่าผมเห็นเขาหากันนะครับ พี่น้องนะ
อืม
นี่ครับ นี่
เออ
นะครับผมเห็นเขาหากันนะ
เออ
นี่
เออเออ
เห็นตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาหาอะไร
เอาไปแกงใส่ปลาเขียด
นี่ฮะ
เป็นบ่
นี่ครับ ผักขม
กินเป็นบ่เขียด
อ๋อผักอันนี้เคยกินอยู่นะ
เออนั่นละเก็บเอา
แต่ผมไม่รู้เขาหาอะไรอ๋อผมมันเยอะเยอะนี่ครับ
นี่แหละ ยื้อไว้เยอะ
ผักขม นี่ครับพี่น้องครับ นี่ผักขมนี่ฮะ
เออหาผักขมเอา
นี่ครับ เป็นนี่เลย
เออเออพุ่นเบิ่งเอาจากกระตาพุ่นนี่กระตา
ดูแต่ละคนนะครับ พี่น้องนะ
เออเออเออ
นี่แต่ละคน นี่ครับดู
เออกระตานี่
นี่ นะครับ นี่ตะกร้าก็เต็ม
เออ
ผมก็นึกว่าเขาหาอะไรกันนี่เขางมหาอย่างนี้เลย
ผักขมเหลวพวกแม่ก็มาหาผักขมคู่มือล่ะ
โอ้เราไม่ใช้มีดใช่ไหมใช้มือเลย
เออ ใส่มือ
กินบ่
มีดกับมีพวกแม่
อ๋อ
เห็นไหม
เอาเป็นอยู่เคยกินอยู่
เป็นว่ากินเป็นอยู่
เห็นหาปลามันแกงก็
โอ้นี่ครับผักขม โอ้นี่ครับมันจะขึ้นเป็นโอ้โหแบบนี้เลยอะขึ้นเยอะมากจริงๆนี่ฮะ นี่ครับนี่นะเขียวๆนี่ผักขมทั้งนั้นเลยนะ ดูโอ้ผมก็เห็นเขา นะครับ เห็นเขานั่งกัน ผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันนะครับ พี่น้องนะแล้วนี่เลยพามาดูกันเห็นตั้งแต่เช้าแล้ว
นี่ยอด
นี่
กินเป็นไหม
ครับผักขม
ขมขม
นี่ฮะ นี่
ขมทุ่งนา
นะครับ และผมก็ไม่รู้นะ ผมเห็นเขานั่งกันเป็นกลุ่มๆเนี่ยก็คิดว่าเขานั่งอะไรกันทำอะไรกัน นะครับ หาผักขมนะครับ พี่น้องนะครับ ผมนี่ฮะ ครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ที่กินกันมานานแล้วใช่ไหมตัวนี้ นี่ฮะเขาก็นั่งเอามีด
เป็นไหม
จิ้มเอานี่ผักขม นะครับ นี่ ผักขมนะครับ ก็เคยกินอยู่นะเอาไปใส่แกงผักแกงอะไรรสชาติออกขมๆถ้าเป็นยาถ่ายอย่างดีนะครับ
ปลา
พี่น้องตัวนี้นะ
ยาระบายเลย
ยาระบายนะกินแล้วถ่ายดีนะครับ นี่ผมเห็นเขานั่งตั้งนานแล้ว
ยาระบาย
นะครับ นี่ เห็นไหมครับแล้วมันจะขึ้นเห็นไหมครับขึ้นเขียวๆนี่ผักขมทั้งนั้นเลยนะ
ทุ่งนา
นี่ครับ นะครับ นี่ผักขมทั้งนั้นเลยฮะเนี่ยเยอะจริง ๆ ครับ นี่ฮะ นี่ครับ เยอะจริง ๆ ครับ ผมเพิ่งว่าเห็นเขานั่งกัน นี่ก็นี่เห็นไหม พี่น้องนะ โอ้โหนะครับ ผมก็เอ๊ะเขานั่งทำไมกันนี่ครับเขาเก็บบางคนก็ใช้มือ หรือใช้มีดอันนี้ดีกว่า
เด้
นี่ฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ ได้คนละถุงเอาไปมาไปขายได้นะเขาขายกันยังไงอย่างเงี้ย ขายเป็นถุงใช่ไหม นี่ครับ ถ้าเขาขายยังไงครับเนี่ย ถ้าเขาขายกันเนี่ย
โอ้ยมันก็สิ ห่อละ20นี่แหละ
อ๋อถุงละ20 บาทอ๋อนี่แสดงว่าอันนี้ก็ได้แล้วนะ20 บาทนี่ได้แล้ว ผมก็เอ๊ะเขานั่งกันทำไมกันนะครับผม นะครับ แหวกหากันอะไรกันแต่มันเยอะจริงๆพี่น้อง เยอะนะครับนี่ นะฮะ เยอะเลยครับพี่น้องนะครับ นี่ฮะในหมู่บ้านเองนะครับผม ก็อยู่หลังบ้านนะครับก็มาหากันได้ นะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับที่หา ผักมากินนะครับ นั่นอีกคนนึงเอา
หาทาย
รถอีกคนนึงเอาถังมานะครับนู่นทั้งฟืนทั้งถังมานะครับผม นะกำลังเดินมาเห็นไหมครับ เห็นไหมอีกคนนึงอ่ะนู่น นะครับนี่อันนี้นอนเลย อันนี้นอนเก็บเลยนี่ได้เยอะมากเลย นี่ อันนี้ได้เยอะมากเลยพี่น้องนะ นี่ครับนี่ อันนี้ได้คนละถังเลยนี่ อันนี้คนละถังเลย
นอนเจ็บเลยที่พวกแม่
นอนเก็บไปเลยครับนี่ครับโอ้ยนี่ครับ โอ้โหก็สบายแล้วครับพี่น้องผมว่าบรรยากาศมันดีนะครับดูผมยังนอนเลยครับ ครับพี่น้องนี่ฮะบรรยากาศดีครับนี่ฮะ นะครับ นะครับคลิปนี้นะครับผมพามาดูการเก็บผักขมของชาวบ้านนะครับเอาไปจำหน่ายได้และสามารถกินได้นะครับคลิปนี้ต้องสวัสดีครับ